เพื่อนๆรู้ไหมนี่คืออะไร กระถางต้นไม้นะนี่ทำเองผมทำเองนะ ทำแบบไหนรู้ไหมเพื่อนๆนะ แนะนำเลยนะอันนี้เป็นส่วนของที่เป็นเศษผ้าเพื่อน เศษผ้านะ นี่เป็นทำส่วนเศษผ้านะเอาเศษผ้ามาทำเนี่ยก็เจาะตรงนี้ด้วย ที่ผ้าเป็นผ้าแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าปุ๊บเราก็ตัดตรงกลางนะพับให้ได้มุมนะพับไปพับมาให้ได้ตรงกลาง center ตรงกลางอ่ะ แล้วก็เจาะรูแล้วก็กรรไกรตัดนะให้ได้รูประมาณนี้นะ หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ นะเพื่อน้ำระบายได้ง่ายขึ้นนะ ใหญ่กว่านี้สักหน่อยแล้วกันนี่มันเล็กไปนะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นทำแบบนี้ทำยังไงก็คือเราก็จะมีแบบตรงนี้นะนะอันนี้สมมติเป็นผ้าใช่ไหม เราปูนก่อนอันนี้คือ เคลือบด้วยปูน แล้วปูนผสมน้ำเป็นปูนผสมน้ำนะ ผสมน้ำนะปูนผสมน้ำนะแล้วก็ดินถ้าไม่ต้องใช้ดินไม่ต้องใช้ทรายก็ได้ทรายละเอียดก็ได้หรือใช้ทรายละเอียดก็ได้ นะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ทรายใช้ทรายละเอียดนั่นแหละ แล้วก็แปรงจุ่มกาแล้วเอาผ้าก่อนเอาผ้าก่อนที step เอาผ้าจุ่มกาไอ้นี่นะจุ่มกาน้ำปูนนะแล้วไปอย่างนี้ใช่ไหม พอมันมาปุ๊บเราก็เอาเนี้ย เอาผ้าห่อเข้าไปในแบบนะอย่างนี้เนี่ย แบบกระถางต้นไม้ที่เป็นพลาสติกก็ได้ เอามาลองนะลองผ้าแล้วก็ผ้าห่อนะแล้วเราก็ ปรับแต่งเอา ปรับแต่งเอานะ เก็บเราทำเองจะเอากี่เก็บก็ได้นี่นะจะทับเก็บจะเอากี่เก็บก็ได้ทำเอา นะแบบสิผ้ามือสองนะเพื่อนๆนะหาซื้อได้ในโลกออนไลน์นะ เราก็ใช้แปรงทาค่อยๆทาเอานะค่อยๆทาเอานะพอได้แห้งเดียวค่อยเอาข้อแกะแบบออกมาแล้วก็ตั้งเงี้ยแล้วก็ทา จะเอาหนาหนานะก็ได้เพื่อนถ้าเอาหนามากมันก็จะแข็งแรงมากกว่าเดิมแต่ถ้าเอาบางมันก็จะนิ่มมันก็จะมาจับเป็นเหมือนผ้าที่แบบว่า ผ้าแบบที่มันเป็นมีอะไรแป้งกับแป้งกับเกาะประมาณนี้ มันจะไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่ต้องเอาแบบว่าให้มันหนาขึ้นเพื่อนหนาเงี้ย เงี้ยหนาจนแข็งดังดูฟังเสียงนี้ เนี่ย ผมทาจนหนาทาหลายรอบเนี่ยใช้เวลา2 วันเลยเนี่ย ทาให้มันแห้งทาแล้วแถวรอบ2 รอบแล้วพอมันแห้งก็ทาอีกพอแห้งก็ทาอีกทาจนหนาเหมือนนะ นี่ทาไปสิบสิบรอบแล้วเนี่ยนะจนได้หนาขนาดนี้ เป็นงานฝีมือนะ กระถางประมาณนี้ประมาณสัก35หรือ40 บาทอะไรแบบนี้นะถ้าเราพ่นสีตัวก็จะแพงขึ้นอีก นะ หารายได้เสริมได้จากเศษผ้าเราเนี่ยมาทำเป็นกระถางต้นไม้เพื่อนนะ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากฝากแค่นี้แล้วกันเป็นคลิปยาวแล้วกันเพื่อสร้างเพื่อลงคอนเทนต์เพื่อหาอะไรมันลงคอนเทนต์เนาะก็ฝากแล้วกันเป็นแค่นี้แล้วกันนะ <laughs>